จุดเรียบร้อยแล้วก็จุด
อากาศมันเย็นดี
อากาศเย็นดีเนาะ
เทียนสี่ดอกเด้อสี่แก่แล้วก็มาบอกทาง
มาส่ง สการพี่น้อง
ทำพิธีจะทำพิธีไหว้พระรับศีลครับ
เดี๋ยวเราวันลูกเคยไม่เพี้ยน ผมก็มาเว้าหยอกซุ่มเงี้ย ว่าเลขออกที่สี่เลขว่าเพิ่น ก็
เพิ่นมาเว้าเรื่องเลขแล้วหั่นพ่อใหญ่ก็ดีนั่น เฮงๆหมานๆแล้วเนาะหั่น ปังๆกันเด้อพี่น้อง
เลขมันว่าออกที่สี่แล้วก็รอบนี้เลขมันออกเสี่ยงหา
ครับวันนี้นำลาคนตาที่นอกครั้งสุดท้ายมาที่อำเภอลงนะครับเป็นศพก็ใจให้แก่ลูกหลานนะครับ
กี่กะปีแล้วนั่งไปละ
ใส่เพิ่นเด้เพิ่นไปทาง
ไปนั่งไก่เลยกี่กะปี
จาก
น้ำปะค่ะเอาอยู่ค่ะ
อยู่วัดพี่น้อง
ลูกหลานพญาลินกอก
ลูกหลานพญาลิน อยู่ในวัดพี่น้อง วัดบ้านแม่หมูค่ะ วัดบ้านของแคเนาะ มาส่งสการ ด้วยต้นไม้ใหญ่เลยพี่น้อง สถาน
เทียนยนต์เมนวันเทียน ลงด้านขางด้านขางแล้ว แก้มครบเรียบร้อยล้างหน้าล้างตาอะไรต่างจุด เทียนที่ดอกที่แก่ คะแนนแล้วก็ มาบอกนะให้พี่น้องเข้า จากพี่น้องในเวลาหน้าศพครั้งสุดท้ายนะครับเนาะแก่ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ
ปูน ขยายกันไปนั่งพุ่นนะ หลาย หลายหม่อง จ้ะ เจ้าหน้าที่เขาเจ้า อิหยังหยุย
เนื้อพอกัน
หยุยเพิ่นว่าอีกแหละ ไปประจำอีหยุยอีกแหละเฮ้ย
เป็นโดนพ่อกัน เบิ่ง10 ปี
ต้นไม้10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปี
เฮามาจะ58ไหม58ก็จน6ไปนี่
10 ปีแล้ว
10 ปีนี่เนาะเฮาพ่อกัน
แม่น
เป็นลำซ้ำค่ะเพิ่นเป็นลำไปเลยหมู่พวกก็ได้
เอาคิดดีทำดีก็ ธรรมดาละเนาะ แม่นบ่ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศในวัดได้เนี่ย วัด อยู่บ้าน
นะครับก็แจ้งศพแล้วก็นิมนต์สามเณรบวชใหม่นะพระรูปหนึ่งนะครับเป็นล้างหน้าศพนะครับเนาะแล้วตามด้วยพี่น้อง
แล้วว่ามันรุนออก
ปกติ
แต่ยังไม่บุกมา
เจ้าไปล้างหน้าศพ
ขึ้นมาจากมันของ